Hi everyone วันนี้มากินข้าวขาหมูทำเอง นี่ มีสามชั้น คือสามชั้นยั่วๆ ไม่ใช่หรอก จริงๆก็ทำแบบสำเร็จแล้วก็มาต้มใส่น้ำพะโล้อีกทีนึง ซื้อมา จริงๆน่าจะซื้อขาหมูอะมาทำกิน ถึงจะฟินขนาดนี้ แล้วก็มีไข่ออนเซ็น <laughs> ออนเซ็นบ้างเลย ไข่ลวก ไข่ลวก อืม เชมได้ ต้อง ใส่น้ำส้มหน่อย ตัดความเลี่ยนและความมัน นี่ นี่คือสามชั้นเลยนะ อืม อร่อยอะ ไม่ได้กินสามชั้นมานานมาก ดูตรงเนื้อดิ ใส่พริก ใส่พริกเยอะๆไปเลย ต้องมีความแบบตัดเลี่ยนๆหน่อย ความแซ่บ น้ำส้ม น้ำส้ม นี่คือเนื้อมัน ฮ่าอย่าตกสิลูก นี่ อร่อย เผ็ดๆส้มๆ เปรี้ยวๆ น้ำส้มสายชู อร่อยมากเลยอ่ะ ชั่ว กินไข่แดงดิ เนี่ยไข่เยิ้ม ตัดเลี่ยนได้ดีมาก อืม อร่อย ส้มเนี่ยจะตัดเลี่ยนของมัน นานๆทีกินนะ สามชั้นนะ อืม อร่อย ขาหมู ชอบมันเปรี้ยวๆดิ อร่อย ก็ฟินอ่ะ คนกินขาหมูจะมีสองแบบ ชอบแบบ น้ำฉ่ำๆ น้ำเยอะๆ บางคนก็จะชอบน้ำแห้งๆ ที่ก็แบบแนวคุกคิกคุกคิกหน่อย แนว แนวคุกคิกคุกคิกหน่อย ร้อน อร่อย ไม่ได้กินขาหมูนานมาก คือแบบนานแบบ นานจริงๆอะ ถ้าถ้านับตั้งแต่ มาจากจีนนี่ก็ เดี๋ยวนี้น่าจะเจ็ดเดือนอะ <laughs> ไม่ได้ทำกินสักที เนี่ย สามชั้นไปเลย สามชั้นยั่วๆ อืม ฟินสุดอะ มื้อเช้าที่แสนอร่อยมาก ชอบเปรี้ยวๆนะ มันแซ่บอะ มันแซ่บอะเปรี้ยวๆอะเออ กินข้างหน้าบ้างเด้อ เดี๋ยวแซ่บ อืม ยังอร่อย อร่อยเวอร์ มาเดี๋ยวเราจะ ราดสามชั้นมันตัดเลี่ยงได้ดีมากเลยอะ นี่ สามชั้นสามชั้น อืม อืม ยังฟินอ่ะ สุดๆ ไม่ได้กินนานมาก นานๆได้ทีกินสามชั้น เดี๋ยวชอบตอนที่มันเป็นเนื้อเนื้อ ริ้วๆเดี๋ยว อร่อย เดี๋ยววันหลังจะมาแบบกินข้าวมันไก่ให้ดูนะทำข้าวมันไก่เอง จริงๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่อ่ะ ใช้ของจีนก็ได้นะแบบเครื่องปรุงอ่ะ ขิงเขาก็มีอ่ะที่จีนก็มีขิงขายอ่ะ แต่วันนี้กินขาหมูก่อน คือน้ำจิ้มอร่อยก็แบบอร่อยสุดเลยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปกินต่อกันนะ กินหมดนี่แหละ <laughs> ลีลากินไม่หมดเฉยๆเลยแหละ คือแบบมันยังแบบดื่มด่ำความฟินอยู่ <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้หน่อยนะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายรักทุกคนนะ